หืม นี่เธอยังไม่ตายงั้นเหรอ หลังจากที่รับดาบของฉันไปแล้ว ฉัน ฉันรู้สึกแย่มาก ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย นี่ คุณ ช- ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ อะไรคือปาฏิหาริย์ของ Gift of Light ความแข็งแกร่งงั้นเหรอ ทำไมนายถึงยึดติดกับมันขนาดนั้น เฮ้ย เพราะนายถามหรอกนะ มันเป็นเพราะว่านายยังไม่ถึงขอบเขตที่แข็งแกร่งขนาดนั้น ฉันต้องฝึกและอดทนมาก เพื่อที่จะบ่มเพาะพลังให้มาถึงเลเวลพระเจ้าได้ และจากนั้นฉันก็ไม่สามารถข้ามระดับไปได้อีกเลย มันทำให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ฉันคิดผิด ฉันพลาดบางอย่างไป ฉันพลาดท่าให้กับเจ้าเด็กมนุษย์คนหนึ่ง เอ๊ะ นี่นาย พูดว่าพลาดท่าให้กับมนุษย์งั้นเหรอ แถมมันยังเป็นแค่เด็กอีกด้วย นี่นายล้อฉันเล่นหรือเปล่า มันคือเรื่องจริง เจ้าบ้านั่น มันมีพรสวรรค์ในการต่อสู้มาก และมันเป็นเขาที่เป็นคนสร้าง Star Spirit Garden มันชื่อว่าลงหมิง ถ้าไม่ใช่เพราะพลังความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแล้วก็ ฉันคงไม่มีวันแพ้มันแน่ หลังจากที่ลงหมิงตาย ฉันพบศพมัน แต่ไม่พบ The Infinity of Darkness และนั่นมันทำให้ฉันกังวลมากว่า The Infinity of Darkness มันจะไปตกอยู่กับใคร แต่ถ้าฉันได้ Gift of Light แล้วก็ ทุกๆอย่างมันก็จะง่ายขึ้น Gift of Light มันจะช่วยให้ฉันสามารถที่จะต่อต้านพลังความมืดได้ และมันยังจะช่วยให้ฉันข้ามผ่านระดับสูงสุดของพระเจ้าไปได้ เพื่อที่จะไปถึงระดับเหนือกว่าพระเจ้า เหนือกว่าพระเจ้างั้นเหรอ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วแล้วก็ จงเรียกข้าว่า ผู้ที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้ บัช พวกเรามาถึงกันแล้ว สุสานของพวกกาดทิ้งสัญลักษณ์ไว้ให้ยินยู่ด้วย เธอจะได้ตามเราไปได้ถูกทาง นี่เธอยังจะมากับเราอีกงั้นเหรอ นั่นมันไม่จำเป็น ยินยู่ เธอจะไม่กลับมาแล้ว ตั้งแต่ที่ฉันส่งเธอไปเพื่อไปจัดการกับพวกกาด ฉันก็ไม่คาดหวังว่าเธอยังจะมีชีวิตรอดกลับมาหาพวกเรา นี่นาย หมายความว่ายังไง ไม่ใช่ว่านายวางแผนที่จะทิ้งหยุนเย่เอาไว้ที่นั่นหรอกนะ เธอพูดอยู่บ่อยๆว่าพวกเราเป็นครอบครัวนี่ แล้วถ้านายสามารถที่จะใช้มันแลกเปลี่ยนกับ Gift of Light ไม่ใช่ว่ามันเป็นข้อตกลงที่สมน้ำสมเนื้อหน่อยหรอ และยิ่งไปกว่านั้น ครอบครัวงั้นหรอ มันก็เป็นแค่สิ่งที่มนุษย์มันเอาไว้เรียกกันเท่านั้นแหละ พวกเราคือ Predator เพราะงั้นของแบบนั้นมันไม่จำเป็นหรอก ไปกันได้แล้ว หลังจากที่พวกเราเข้าไปในสุสานนี่ นายต้องจัดการพวกการเดียนทั้งหมดที่ไล่ตามพวกเรามา เอ๊ะ เอ๊ะ ถอยออกไป